วันนี้เราจะพาไปกินหม่าล่ารสแซ่บของห้วยราชนะ ได้สูตรจากสมุทรปราการ เขาขายไม้ละ 10 บาทนะทุกคน โอ้โห อยากจะบอกว่ารสชาติอร่อยแถมได้คุณภาพใหญ่จัมโบ้จริงๆ ดูซิเต็มปากเต็มคำเลยทุกคน อร่อยแซ่บสุดๆอร่อยจริงๆ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ดินทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ นี้นะคะก็จะเป็นเส้นทางนะคะที่เราจะไปร้านหม่าล่านะ ระหว่างทางก็จะเป็นส่วนของศาลจีนนะคะศาลจีนของห้วยราชนะคะ ส่วนฝั่งตรงข้ามของเราก็จะเป็นฝั่งของโรงพยาบาลห้วยราชนะคะ ที่เรามาใช้บริการกันนะคะ เราเดินไปดูกันเลยว่าหม่าล่าที่เขาบอกว่ารสแซ่บไม้ละ 10 บาทนะคะ รสชาติเป็นยังไงนะคะ วันนี้เราจะมาชิมแล้วก็มาให้ทุกคนดูนะคะ ฝั่งโรงพยาบาลห้วยราชนะคะ ก็จะมีพื้นที่จอดรถสำหรับลูกค้าที่มาซื้อหม่าล่าอีกด้วยนะคะ ส่วนฝั่งศาลจีนนะคะ ก็จะมีที่จอดรถรองรับลูกค้าอีกเช่นกัน วิธีการสังเกตง่าย ๆนะคะ ก็จะมีศาลจีนแล้วก็สามารถสักการะทำบุญได้นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านหม่าล่ารสแซ่บชื่อดังของห้วยราชแล้วนะคะ ก็จะมีเห็ดเข็มทองนะคะ เห็ดออรินจิ ลูกชิ้นนะคะ ไส้กรอกนะคะ แล้วก็จะมีปูอัด มีปลาหมึกแล้วก็ไก่ แล้วก็หมูนะคะที่ขายดีที่สุดเลย ส่วนลูกค้านะคะจะเลือกตามใจชอบนะคะ ร้านนี้นะคะจะขาย 10 ไม้แถม1นะคะ รสชาตินะคะเกินคุ้มค่ะ ในการย่างหม่าล่านะคะ เราก็จะใช้เตาถ่านนะคะ ที่อุณหภูมิพอเหมาะนะคะเราก็จะมีการใช้เนยนะคะ ในการทาเพื่อให้หม่าล่ามีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็จะมีน้ำซอสนะคะ ทาก่อนที่จะโรยผงหม่าล่านะคะ เพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ ให้มีความอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ เคล็ดลับของความอร่อยนะคะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ในการย่างหม่าล่านะคะ เราจะใช้เตาถ่านนะคะในการย่างนะคะ แล้วอีกสูตรหนึ่งก็คือในการทาเนย เพื่อให้หม่าล่ามีความหอมนะคะ แล้วก็กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่คือตัวเนยที่ใช้ทานะคะ หอมทะลุจอเลยทุกคน ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นน้ำซอสนะคะที่ใช้ทาหม่าล่านะคะ และอีกอย่างนะคะที่พลาดไม่ได้ก็คือผงหม่าล่านะคะ ช่วยเติมให้รสชาติของหม่าล่ามีความแซ่บแล้วก็อร่อยนะคะ หลังจากที่เราย่างหม่าล่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือขั้นตอนการทาน้ำซอสนะคะ ทาน้ำซอสให้ฉ่ำนะคะ ลงไปที่เนื้อหม่าล่านะคะ ตรงนี้นะคะเป็นสูตรลับของทางร้านนะคะ ที่ใครๆกินแล้วก็ติดใจกันทุกคนนะคะ นี่ทุกคนสูตรเด็ดเลยนะคะ ในการโรยผงหม่าล่านะคะ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะคะ เผ็ดน้อย เผ็ดกลางและเผ็ดมากนะคะ ตามที่ลูกค้าสั่งได้เลย ตรงนี้รสชาตินะคะ เราทำแบบสูตรมาให้ถูกปากคนไทยทุกคนเลยนะคะ หม่าล่ารสแซ่บห้วยราชนะคะ จะเปิดร้านตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่มนะคะ ก็จะมีลูกค้านะคะ แวะเวียนมาซื้อกันเรื่อยๆนะคะ เพราะรสชาติถูกปากแล้วก็อร่อยอีกด้วยจ้า เสร็จแล้วนะคะ ก็จะน่ารับประทานแบบนี้เลยค่ะทุกคน ที่นี่นะคะ มีโปรโมชั่นก็คือ 10 ไม้แถม 1 ไม้ค่ะ
แทม
เออแป๊บนึงแป๊บนึงทำยังไง
เห็นไหม
ใกล้เกินไม่โฟกัส
ชงมาเมื่อกี้ไม่ได้กิน
เลือกไม่ถูกแล้วหนึ่ง
ก่อนน้ำอ่ะ อร่อยมากทุกคน ต่อไปเดี๋ยวให้ดูแล้วก็ เนื้อไก่กินไปแล้วอ่ะ ความฉ่ำ เห็นไหมเห็นไหม อันนี้ก็ผัก เป็นยอด อันนี้คนที่ชอบผัก
เอทอด
อันต่อไป
ไอ้เงือบ
Wow.
จะเข้าปากทีก็เป็น
อันนี้ชมครั้ง
ใครจะคิดว่าอาจจะเอาเข้าปากขนาดนั้น หิวแล้ว
ใครที่อยากลองชิมหม่าล่ารสแซ่บห้วยราชนะคะ ก็สามารถมาอุดหนุนได้นะคะ เปิดบริการทุกวันนะคะ ขายทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะทุกคน สามารถกดติดตามได้ที่หม่าล่ารสแซ่บห้วยราช และกดถูกใจเพจได้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องดีนนี่ศรีอีสานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ